สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวัก ในโอกาสวันรัฐธรรมนูญของสาธารณรัฐสโลวัก ซึ่งตรงกับวันที่ 1 กันยายน 2564 ข้อความพระราชสารอำนวยพรมีดังนี้ พระท่านนางสุซาน่า ชาปูโตวา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวัก กรุงบาตริสลาวา ในโอกาสวันรัฐธรรมนูญของสาธารณรัฐสโลวัก ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพร ให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และประสบความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวสโลวักประสบความสำเร็จ และเจริญรุ่งเรืองสืบไปข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรอันราบรื่นและเจริญงอกงามที่มีอยู่ระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะเป็นปัจจัยสำคัญช่วยส่งเสริมความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าและการลงทุนให้เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นอันจะนำมาซึ่งประโยชน์แก่ประเทศและประชาชนของเราทั้งสองเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอุซเบกิสถานในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอุซเบกิสถานซึ่งตรงกับวันที่ 1 กันยายน 2564 ข้อความพระราชสารอำนวยพรมีดังนี้พระท่านนายชอฟคัต มิซีโยเยฟประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอุซเบกิสถานกรุงทัชเคนในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอุซเบกิสถานข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งความอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสำเร็จของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน ข้าพเจ้าตระหนักยิ่งถึงคุณค่าของมิตรไมตรีอันเข้มแข็งระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองอีกทั้งเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดดังกล่าวจะก่อให้เกิดการพัฒนาเพิ่มพูนความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการฝึกอบรมและการแลกเปลี่ยนทางวิชาการรวมทั้งการท่องเที่ยวต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงบรรยายรายวิชาผ่านระบบออนไลน์ เรื่องกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์ กุญแจไปสู่การรักษาในอนาคต วันนี้เวลา 12:50 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงบรรยายรายวิชาผ่านระบบออนไลน์ครั้งที่ 7 เรื่องกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์ กุญแจไปสู่การรักษาในอนาคต พระราชทานแก่นักศึกษาชั้นปีที่ 4 และปีที่ 5 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา 2564 ซึ่งเป็นการทรงบรรยายแบบออนไลน์ครั้งสุดท้าย ทรงบรรยายถึงการนำความรู้พื้นฐานมาใช้ในการรักษาโรคให้ได้ผลดีขึ้น โดยการพัฒนายาและวิธีที่ใช้ในการรักษาโรคมะเร็ง ซึ่งในช่วง 40 กว่าปีที่ผ่านมา มีการค้นพบและเข้าใจกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์มากขึ้นเป็นลำดับ
การพัฒนา และการใช้ยา รักษาอย่างมีประสิทธิภาพ ขึ้นอยู่กับความแม่นยำในการวินิจฉัยโรค เป็นที่ยอมรับ ว่าการจำแนกประเภทของมะเร็งในรูปแบบเดิม มีข้อจำกัด ในการนำมาใช้ประโยชน์ เมื่อเราได้รู้จักโรคมะเร็งมากขึ้น ทำให้เราได้ทราบว่าโรคมะเร็งหลายชนิด ซึ่งเดิมเคยถูกรวมเป็นโรคเดียวกัน ควรจะต้องแบ่ง ออกเป็นประเภทย่อย หรือ subcategories ของโรคที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถอธิบายได้ว่า ทำไม การรักษา ในช่วง3 ทศวรรษที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จน้อยมาก
ในปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและแสดงออกของยีนต่างๆในผู้ป่วยแต่ละคน ซึ่งสามารถแยกความแตกต่างของมะเร็งในแต่ละชนิดในระดับยีนได้ทำให้การพยากรณ์โรคมีความแม่นยำมากขึ้น จึงช่วยให้แพทย์เลือกแผนการรักษาและยาที่ตรงกับการเปลี่ยนแปลงของโรคทำให้ผลการรักษาดีขึ้น ผู้ป่วยมีอายุยืนยาวขึ้น และอาจทำให้หายขาดได้ ทรงยกตัวอย่างความเป็นมาในการพัฒนายากลีเวกในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดชนิดเรื้อรังซึ่งถือเป็นยาตัวแรกที่พิสูจน์ให้เห็นความสำเร็จของหลักการในการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้าโดยใช้ข้อมูลพันธุกรรมที่จำเพาะมากของมะเร็ง รวมทั้งทรงยกตัวอย่างการใช้ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงในระดับพันธุกรรมของมะเร็งในผู้ป่วยแต่ละคนมาใช้ในการรักษามะเร็งปอดแบบเฉพาะบุคคลซึ่งได้ผลดีอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามปัญหาที่เกิดตามมาเนื่องจากเมื่อใช้ยารักษาไประยะหนึ่งมักพบการดื้อยาขึ้นจึงจำเป็นต้องมีการค้นคว้าพัฒนายาใหม่ๆออกมาเพื่อแก้ปัญหานี้ต่อไป ในช่วงท้ายทรงบรรยายถึงการพัฒนาการรักษามะเร็งโดยใช้ยาที่มุ่งเป้าที่ระบบที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกของยีนโดยมีการพัฒนายาขึ้นหลายกลุ่ม รวมถึงยาที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการทำงานของโครมาตินด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาการ โดยการหาแนวทางการรักษาด้วยยาที่ออกฤทธิ์ที่ตำแหน่งต่างๆกันในเซลล์มะเร็งยังอยู่ในระหว่างการศึกษาค้นคว้าซึ่งจะนำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ในด้านมะเร็งในอนาคต ความรู้เรื่องการเกิดมะเร็งอองโคจีเนซิสที่นักศึกษาแพทย์ได้รับพระราชทานจากทูลกระหม่อมอาจารย์ทั้ง 7 ครั้งนี้ได้สร้างความรู้ความเข้าใจตั้งแต่พื้นฐานการเกิดโรคกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งตั้งแต่ในระยะเริ่มต้นจนถึงการพัฒนายาที่มีคุณสมบัติเฉพาะอย่างหลากหลายเพื่อนำไปสู่การรักษาแบบมุ่งเป้าซึ่งเป็นความหวังที่จะทำให้สามารถระงับโรคมะเร็งได้และมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ 28 และ 29 สิงหาคม 2564 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเป็นขวัญกำลังใจ โดยในวันนี้เวลา 13 นาฬิกา ณ หอประชุมเทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีไปประชุมและติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 2,000 ถุงมอบแก่ตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยและผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ต่อจากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ พื้นที่อำเภอบางพลี และพื้นที่อำเภอบางบ่อ รวม 10 ครอบครัว พร้อมทั้งพูดคุยสร้างขวัญกำลังใจ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติสุขต่อไป ราษฎรต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นล้นพ้น จังหวัดสมุทรปราการได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศต่ำ โดยเกิดฝนตกหนักติดต่อกันในพื้นที่อำเภอต่างๆ เมื่อวันที่ 28 และ 29 สิงหาคม 2564 ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำ ได้แก่นิคมอุตสาหกรรมบางปู ซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทต่างๆ กว่า 300 บริษัท ในบางจุดน้ำท่วมสูงกว่า 1 เมตร โรงงานและบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างทางจังหวัดและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกจากพื้นที่เป็นการเร่งด่วน คาดว่าน้ำจะลดลงใน 1-2 วัน องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.เขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร นายพลกรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการ นายดนุชาสินทวานนท์เลขาธิการกปร.และผู้เกี่ยวข้อง ประชุมติดตามการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิในปี 2564 ได้ดำเนินงานในต่างๆ เพื่อสนองพระราชประสงค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความมั่นคงอย่างยั่งยืน เช่นการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาอาชีพแก่เกษตรกรและผู้สนใจ โดยจะทำหลักสูตรฝึกอบรมจำนวน 12 หลักสูตรในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ เช่นการปลูกเมลอนด้วยปุ๋ยหมักดินเลนนากุ้ง การแปรรูปสาหร่ายพวงองุ่น การปลูกแคคตัสและไม้อวบน้ำ และการเลี้ยงไก่ไข่ มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 889 ราย ในส่วนของงานขยายผลและถ่ายทอดองค์ความรู้ได้ส่งเสริมการทำธนาคารปูม้าเพื่อความยั่งยืนของทรัพยากรปูม้าและปูทะเล ขยายผลไปยังพื้นที่ต่างๆ รวม 5 กลุ่ม 5 ตำบล ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดระยอง ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเพาะเลี้ยงกุ้งทะเลรอบอ่าวคุ้งกระเบนจำนวน 208 ครัวเรือน พื้นที่ 2,412 ไร่ สามารถสร้างผลผลิตที่มีมูลค่ากว่า 60 ล้านบาท นอกจากนี้ยังฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ทั้งป่าบก ป่าชายเลน ป่าชุมชน รวมถึงหญ้าทะเล เพื่อสร้างความสมบูรณ์ให้แก่ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน ได้ดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพของเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง และให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว โดยจัดทำโครงการกล้าอิ่มสุข แจกชุดปลูกผักสวนครัวเพื่อไว้บริโภคในครัวเรือน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาจังหวัดยโสธรและโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมจังหวัดนครพนม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุมัติเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมทั้งเพื่อเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 โดยในวันนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนายเจนวิทย์เวชกามา นายแพทย์ชำนาญการพิเศษรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา เป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจน high flow พระราชทานจำนวน2เครื่องสำหรับเครื่องออกซิเจน high flow เป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลวภาวะหายใจล้มเหลวหรือมีภาวะพร่องออกซิเจนเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้นนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ในวันเดียวกันนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม นายแพทย์มนูชัยวงศ์โรจน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม เป็นประธานในพิธีรับมอบอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ หรือชุด PAPR พระราชทานจำนวน 10 ชุด เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อปกป้องแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ให้ปลอดภัยจากการปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วยโรคโควิด -19 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมมีผู้ป่วยติดเชื้อสะสม 497 ราย รักษาหายแล้ว 445 ราย เสียชีวิต 3 ราย สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้ด้วยการบริจาคเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 067-300-4873 เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้โดยนำหลักฐานการโอนเงินพร้อมเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่ชัดเจนส่งไปที่ Line ID @ชัยพัฒน์19 หรืออีเมล giftdonate@gmail.com หรือไปรษณีย์สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาซอยอรุณอมรินทร์36 ถนนอรุณอมรินทร์แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครรหัสไปรษณีย์10700สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ซิโนฟาร์มแก่หน่วยแพทย์ผอสว 63 จังหวัดเพื่อเร่งฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางทั่วทุกภูมิภาค วันนี้ที่ศูนย์ขวัญแผ่นดินตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลานายแพทย์ธินกรบินหะยีอารงผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาพร้อมด้วยแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์สมาชิกผอสวประจำจังหวัดยะลาให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มป้องกันโรคโควิด -19 แก่ประชาชนในพื้นที่ชุมชนเหมืองลาบูอำเภอยะหาจำนวน 750 คน ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนพระราชทานต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นล้นพ้น จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ
รายการต่อไปรับชมส